NTV
สถานการณ์ความตึงเครียดที่ชายแดนไทยกัมพูชายังคงรุนแรงไม่มีท่าทีจะหยุดลงง่ายๆ สร้างความเสียหายทั้งต่อชีวิต ทรัพย์สิน และจิตใจของประชาชนบริสุทธิ์อย่างรุนแรง การยิงตอบโต้ระหว่างสองประเทศได้ลุกลามเป็นความขัดแย้งทางการทหารเต็มรูปแบบ ในขณะที่ประชาคมโลกต่างเฝ้าจับตามอง และเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติความรุนแรงโดยเร็วที่สุด เหตุปะทะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้าของวันพุธ เมื่อทหารจากทั้งสองฝ่ายเปิดฉากยิงกันใกล้แนวชายแดน ในบริเวณใกล้กับปราสาทตาเมือนธม ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าทหารไทยเคลื่อนกำลังเข้าสู่เขตแดนของตนโดยไม่ได้รับอนุญาต ขณะที่ฝ่ายไทยระบุว่ากัมพูชาได้ส่งโดรนสอดแนมและยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่พื้นที่ของหมู่บ้านไทย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งในครั้งนี้ การปะทะได้ขยายวงกว้างออกไปอย่างรวดเร็ว โดยมีการโจมตีทั้งทางบกและทางอากาศในหลายพื้นที่ตลอดแนวชายแดน ความรุนแรงได้ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ในฝั่งไทยอย่างน้อย สิบเก้า ราย ซึ่งรวมถึงเด็กหญิงวัย แปด ขวบ และหญิงชราวัย เจ็ดสิบสอง ปี นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า เจ็ดสิบ คน และประชาชนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน ต้องอพยพออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน ฝ่ายกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และปืนใหญ่ระยะไกล ยิงเข้าใส่เป้าหมายในจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษ ซึ่งรวมถึงโรงพยาบาลชุมชนและสถานีตำรวจ ในขณะที่ฝ่ายไทยได้ตอบโต้ด้วยการส่งเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สิบหก ขึ้นโจมตีเป้าหมายทางการทหารฝั่งกัมพูชา ซึ่งถือเป็นการใช้กำลังทางอากาศอย่างเป็นทางการครั้งแรก ในรอบกว่า สิบสาม ปี สร้างความกังวลว่าเหตุการณ์อาจลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ เบื้องหลังของความขัดแย้งทางการทหารในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ข้อพิพาทดินแดนเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำทางการเมืองของทั้งสองประเทศ ในประเทศไทย รัฐบาลที่นำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตร ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนัก หลังเกิดเหตุการณ์โทรศัพท์หลุด ซึ่งเป็นบทสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โดยเนื้อหาส่วนหนึ่งมีการกล่าวถึงแนวทางการเจรจาลับ ซึ่งสร้างความไม่พอใจในสภาไทยอย่างรุนแรง ขณะเดียวกัน ฮุนเซน ซึ่งแม้จะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ยังคงมีบทบาทและผู้นำโดยพฤตินัยของพรรครัฐบาล การปะทะในครั้งนี้จึงถูกมองว่าอาจเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองภายใน ที่ลุกลามมาสู่ความขัดแย้งระหว่างประเทศ หลังจากเหตุการณ์ปะทะลุกลามต่อเนื่องเป็นเวลาเกือบ สี่ วัน ประชาคมระหว่างประเทศเริ่มแสดงท่าทีอย่างจริงจัง โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ซึ่งอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกแถลงการเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศหยุดยิงทันที และขู่ว่าจะระงับข้อตกลงทางการค้า หากสถานการณ์ไม่คลี่คลาย ขณะที่สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน ได้ประสานความร่วมมือ โดยมีนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเป็นผู้นำกลาง เรียกร้องให้ทั้งสองประเทศเจรจาโดยสันติ ผลคือประเทศไทยและกัมพูชา ได้ตกลงจะจัดการเจรจาสันติภาพที่ประเทศมาเลเซียในเร็วๆนี้ โดยฝ่ายกัมพูชาแสดงท่าทีพร้อมยุติการยิงโดยไม่มีเงื่อนไข ส่วนฝ่ายไทยตอบรับด้วยท่าทีระมัดระวัง และขอให้ฝั่งตรงข้ามแสดงความจริงใจผ่านการกระทำ ความขัดแย้งที่ชายแดนไทยกัมพูชาในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การปะทะทางการทหารธรรมดา หากแต่สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค ในขณะที่ทั้งสองรัฐบาลพยายามรักษาอธิปไตย ประชาชนผู้บริสุทธิ์กลับเป็นผู้แบกรับภาระของสงคราม โลกกำลังเฝ้าดูว่า การเจรจาในมาเลเซียจะสามารถคลี่คลายความขัดแย้งนี้ และนำพาสันติภาพกลับคืนสู่ภูมิภาคได้จริงหรือไม่ หรือจะเป็นเพียงการสงบชั่วคราว ก่อนพายุลูกใหม่จะพัดถล่มอีกครั้งในอนาคต ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube NTV เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สุมาลีมีเท่าดำรายงาน